บทสวดบูชาหลวงพ่อโตวัดพนันเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสริมความสำเร็จเสริมบารมีกันภัยหายเจ็บหายป่วยความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อโตท่านที่ทำการค้าขายหากได้มาตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์หลวงพ่อโตท่านจะค้าขายดี เป็นเทน้ำเทท่าการค้าการขายล่ำรวยท่านที่อยากให้การงานก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการสอบให้มาขอพรที่นี่หลวงพ่อโตท่านศักดิ์สิทธิ์มากเด็กเล็กที่เจ็บป่วยบ่อยให้พามาจุดธูปเทียนอธิษฐานฝากตัวเป็นลูกหลวงพ่อ บารมีของท่านจะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้หายเจ็บหายป่วยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธสสะโตเสนโตวะระธรรมเมะโตสัทธาเนสุเววะเลโตสังอากาสิขันตุนังโตสจิตตังมามิหังโตเสนโตวะระธรรมเมะโตสัทธาเนสุเววะเล โตสังอาาสิขันตุนังโตสจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวะรธรรมเมนะโตสัทถาเนสุเววะเลโตสังอาาสิขันตุนังโตสจิตตังนะมามิหังโตเสนโต วะระธรรมเณโตสัทธาเนสุเววะเลโตสังอาาสิขันตุนังโตสจิตตังณามิหังโตเสนโตวะระธรรมเมะโตสัทธาเนสุเววะเลโตสังอาาสิขันตุนังโตสจิตตัง นมามิหังโตเสนโตวะรธรรมเนะโตสัทธาเนสุเววะเลโตสังอากาสิขันตุนังโตสัจิตตังนะมามิหังโตเสนโตวะรธรรมเนะโตสัทธาเนสุเววะเล โตสังอากาสิขันตุนังโตสะจิตตังนะัมามิหังโตเสนโตวะรธรรมเมนะโตสัทธาเน αι, สุเววะเลโตสังอาาสิขันตุนังโตสะจิตตังนะมามิหังโตเสนโต วะระธรรมเะโตสัทธาเนสุเววะเลโตสังอากาสิขันตุนังโตสจิตตังนมามิหัง